รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตลอดการออดิชั่น 6 สัปดาห์ที่ผ่านมา จากหลากหลายแนวดนตรีของเยาวชนคนพันบาว
จดจำไว้อยากตัดใจคนที่บอกฉันเป็นคนบ้าคุณพัน ในโลกความมืดอันลึกลับ
ในที่สุดเราก็ได้ 20 วงสุดท้ายเข้าสู่รอบ semi-final
Semi-final
วันนี้ทุกท่านจะได้พบกับครั้งแรกของรอบ semi-final 4 ตัวแทนจากภาคใต้ มาช่วยกันให้กำลังใจพวกเขากันครับ
คืนไหน ใจเพ้อฝันคืนและวันฝันไป ไกลลิบโลก ฝันลงไปทีเดียวถึงขาดสะพายแรงฝันลงไปด้วยแรงบูชา
น้ำตารินไหล นึกเสียดายชีวิต สาวดีจะเลจะร้อนหรืออุปานได้อายก็จะทน
และวงที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบ final เป็นตัวแทนของภาคใต้คือ
สายเลือดใหม่ คนรุ่นใหม่ คนพันใหม่ คนพันบาว Bao Young Blood Bao Young Blood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต
สวัสดีนะครับพี่น้องชาวไทยครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Bao Young Blood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตซีซั่นที่ 3 และรอบนี้คือรอบ semi-final รายการนี้ครับคือรายการประกวดวงดนตรีเยาวชนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับเพื่อค้นหาเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะมาเป็นสุดยอดสายเลือดใหม่คนพันบาวในรอบนี้นะครับเราจะค้นหาตัวแทนของแต่ละภาคนั่นเองซึ่งในสัปดาห์นี้เราจะค้นหาตัวแทนของภาคใต้ครับ จากทั้งหมด 4 วงจะเหลือเพียงแค่วงเดียวเท่านั้นที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบ final นะครับโดยเราจะทำการประกาศผลท้ายรายการโดยทันทีและการตัดสินจะมาจากคะแนนของคณะกรรมการทั้ง 4 ท่านเช่นเคยครับคนในสตูพร้อมไหมฝั่งนี้พร้อมเปล่า ฝั่งนี้พร้อมเปล่า และตอนนี้คณะกรรมการทั้ง 4 ท่านพร้อมอยู่แล้วครับขอเสียงปรบมือทั้ง 4 ท่านเลย สวัสดีนะครับคณะกรรมการทั้ง 4 ท่านครับพี่แมวจิรศักดิ์นะครับครูอ้วนมณีนุชนะครับป๋าเขียวและพี่หนึ่งจักรวาล มาจนถึงรอบนี้และคัดเลือกกันมาเองกับมือเลยคาดหวังจะเห็นอะไรจากน้องๆทั้ง 4 วงครับ
โอ้โห จริงๆก็เหมือนกับทุกปีผมมองที่พลังความสร้างสรรค์ของเด็กๆก็คือนอกเหนือจากการที่เอาเพลงของคาราบาว
ครับ ครับ ครับ
มาชุบชีวิตใหม่ในรูปแบบของน้องๆเองเนี่ยเราได้รู้สึกว่าชื่นใจ กับวัยรุ่นยุคใหม่ที่มีความสร้างสรรค์แบบนี้ใช่
และก็มีกำลังใจ สำหรับคนเล่นดนตรีต่อไป
ใช่แล้วพวกเราก็รู้สึกว่าเรามีพลังด้วยเหมือนกันเพราะว่าน้องๆให้เรา
โอเคนี่คือจากพี่แมวนะครับครูอ้วนครับมาถึงรอบนี้ได้คอมเมนต์ไปแล้วทั้ง
ค่ะ ค่ะ
4 วงในเรื่องของการร้องการใช้เสียง
ค่ะ ค่ะ
คาดหวังว่ารอบนี้จะได้เห็นอะไรครับ
ได้เห็นในความชัดเจนของสไตล์ของเพลงที่เขาสร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเชื่อได้ว่าน้องๆทุกวงที่มีการคัดเลือกเข้ามาแล้วเนี่ยคงจะจำได้ว่าเราได้ติติงกันไปในเรื่องของอะไรบ้าง และขอจับจ้องมองดูเลยว่าการพัฒนาจะไปถึงไหนบ้างค่ะ
นะครับครูอ้วนจับตาดูอยู่แน่นอนนะครับมาถึงป๋าบ้างป๋าครับตำนานวงคาราบาวเลย
ค่ะ
ครับ
รอบนี้ครับอยากเห็นน้องๆมาในดนตรีแนวไหนครับ
อยากจะเห็นในสิ่งที่พวกคณะกรรมการได้
ครับ
ติชมแนะนำไปว่าเขาจะไปพัฒนากับ
ได้มากน้อยแค่ไหน
ได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็มีความเป็นคาราบาวมากขึ้นเปล่า
สุดท้ายต้องเป็นเยาวชนคนพันบาวรุ่นต่อไป
<laughs> นะครับ ใช่
สุดท้ายครับคณะกรรมการสุดโหดของเราพี่หนึ่งจักรวาล รอบนี้จะโหดเหมือนเดิมไหมพี่หรือพี่จะผ่อนปรนลงบ้าง
ก็คงเหมือนเดิมอะครับ เป็นมาตรฐาน
จริงเหรอ
ผมว่ามาตรฐานของผมคือ อยากเห็นเด็กๆได้มีพัฒนาการให้เหมือนเมืองนอก
ครับ
ผมว่าเด็กไทยเทียบเท่ากับเมืองนอกได้เลยนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะมาไม่ถูกทาง หรืออาจจะโดนคำชมจากคนอื่นเยอะไป ผมไม่รู้ว่ามันมีคำชมที่ถูกวิธีหรือเปล่า แต่คำชมหรือคำติจากผมอะคือมันเป็นวิถีของนักดนตรีทุกคนที่ต้องเจอแน่นอน ผมถือว่าน้องๆทุกคนโชคดีแล้วที่วันนี้ได้มีเวทีระดับ ประเทศได้ประกบกับนักดนตรีระดับตำนาน ซึ่งผมครั้งหนึ่งในชีวิตก็คืออยากได้เล่นเหมือนกัน ไม่มีโอกาสได้เล่นเลย จนกระทั่งอายุป่านนี้แล้ว ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของน้องๆนะครับ
รอบนี้นะครับคณะกรรมการทั้ง 4 คนจะคอยจับจ้องน้องๆและให้กำลังใจน้องๆอยู่นะครับพร้อมอยู่แล้วนะครับพร้อมใช่ไหมฮะถ้าพร้อมแล้วประจำที่เลยครับไป ก่อนที่เราจะเริ่มการประกวดกันชมกติกาและเงินรางวัลกันก่อนเลยครับ
และสำหรับกติกาในรอบ semi-final เราจะทำการแข่งขันสัปดาห์ละ1ภาค โดยแต่ละภาคจะมี 4 วง ซึ่งสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ของภาคใต้ และวงใดที่ได้คะแนนสูงสุดของภาคใต้ วงนั้นจะได้เป็นตัวแทนของภาคใต้เข้าสู่รอบ final ทันที สำหรับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ได้รับทุนการศึกษา 100,000 บาท พร้อมโล่เกียรติยศจากมูลนิธิคาราบาว นอกจากนี้สุดยอดสายเลือดใหม่คนพันบาวทั้ง 5 วง ยังได้สัมผัสประสบการณ์ทางดนตรีที่สำคัญ ร่วมเล่นคอนเสิร์ตกับวงคาราบาวตำนานเพลงเพื่อชีวิตอีกด้วย
ได้ทราบกติกากันแล้วนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีเงินรางวัลทั้งหมดในรายการ Bao Young Blood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตซีซั่นที่ 3 แล้ว ไม่เสียเวลานะครับ เรามาพบกันเลยดีกว่านะครับ น้องๆวงแรกครับ พวกเขาทั้ง 5 หนุ่มมาในมาดกวนๆครับ และวันนี้พวกเขาจะนำบทเพลงใดจากพี่ๆวงคาราบาวมาถ่ายทอดให้เราได้ฟังกัน ไปชมภาพการเวิร์กช็อปของพวกเขากันเลยครับ 5 หนุ่มสุ่มเลือกมา
สวัสดีครับพวกเราวง 5 หนุ่มสุ่มเลือกมา
ความรู้สึกที่ได้เข้ารอบ 20 ทีมสุดท้ายก็รู้สึกดีใจครับ ไม่คิดว่าจะได้เข้า เพลงที่นำมา rearrange ก็ยังยืนยันความเป็นตัวตนอยู่เหมือนเดิมครับ ก็เป็นร็อก
ฟันลงไปทีเดียวถึงขาสะพายไหลฟันลงไปด้วยแรงกู้ชาติ ฟันลงไปด้วยความกล้าหาญและองอาจ
เรียบเรียงได้ดีมากเอามาทำเป็นสไตล์แบบเธอทำจนเพลงนี่มีค่าขึ้นเยอะเลยบทบาทคีย์บอร์ดน้อยไปหน่อยวะ เหมือนเก่งๆอ่ะเหมือนซ้อมมาน้อยอ่ะมือเบสก็ไม่ช่วยประสาน
น้องเล่นกีตาร์แบบไม่มีอะไรโด่งขึ้นมาน้องเล่นแบบเรียบไปอย่างนี้ไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าเผื่อเกิดมันมีอะไรอย่างนี้มาบ้างคนฟังมันมีอะไร อย่างน้อยพี่ต้องหันไปมองอ่ะ นี่ไม่ได้มองฟังเรื่อยๆไปดูเบสมั่งอะไรมั่งก็ได้ทั้งที่น้องกำลังสโลว์อยู่ อะไรอย่างเงี้ย
ฝากวงพวกเราไว้ด้วยครับผม พวกเราวง 5 หนุ่มสุ่มเลือกมาครับ
เก็บประสบการณ์กันมาแล้วนะครับ และตอนนี้พวกเขาพร้อมอยู่แล้วครับปรบมือดังๆให้กับ 5 หนุ่มสุ่มเลือกมา
ปวงเทพเป็นพยาน พระเจ้าหงสาประพฤติพานคิดทำร้ายเรา สืบแต่วันนี้ไป อโยธยากับหงสามิได้เป็นปัตตภีเดียวกัน ขาดกันแต่บัดนี้ จนชั่วกาลปาวสาน ดาบน้ำพีต้องตีหมื่นคนเอาไฟร้อนสุมเผาพันคลังอาบน้ำเย็นร้อยรวมพลังเติมความขลังเสกคาถาเวทมนต์ เกิดเป็นคนได้โดนเยี่ยงดาบถูกช่างสาบกดขี่ปีปนยอมกล้าแกล้งกลายเป็นจอมพลเป็นจอมพลเจอกระพัดเกลียงไกลฟันลงไปทีเดียวถึงขาสะพายแรงฟันลงไปด้วยแรงกู้ชาติ ฟันลงไปด้วยความกล้าหาญและองอาจเอกราชคืนจากยุทธหัตถี มุ่งกู้อโยธยา ศรีรามเทพนคร เรียนรู้เขาไปก่อนเราอ่อนแอ ไม่พีพามมุ่งกู้อโยธยา ศรีรามเทพนคร หงสาถูกสั่งสอนด้วยพระกรพระองค์เจ้า มือกีตาร์ผมชื่อการครับผม ฟันลงไปทีเดียวถึงขาสะพายไหลฟันลงไปด้วยแรงกู้ชาติ ฟันลงไปด้วยความกล้าหาญและองอาจเอกราชคืนจากยุทธหัตถี ฟันลงไปด้วยแรงกู้ชาติ ฟันลงไปด้วยความกล้าหาญและองอาจเอกราชคืนสู่พระนเรศวร ส่งเสียงให้บรรพชนของไทยหน่อยครับผม มหาราชา
ครับ ปรบมือเลยครับห้าหนุ่มสุ่มเลือกมา เวิร์กช็อปกันมาแล้วครับได้ประสบการณ์ได้คำแนะนำจากพี่ๆวงคาราบาวกันมาแล้วในรอบนี้ทำผลงานบนเวทีพอใจไหมครับ
พอใจมากครับผมรู้สึก ดีใจแล้วก็โล่งมากๆตอนนี้
โดยรวมแล้วคุณถือว่าคุณพอใจในผลงาน
ก็ได้อยู่ครับ
ได้อยู่นะ
ครับผม
ฟังคณะกรรมการกันบ้างดีกว่าครับพี่แมวครับยิ้มเลยพอใจไหมครับรู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจนะฮะที่การเลือกของเราไม่ทำให้เราผิดหวังพวกคุณทำได้ดีมากเพราะว่าการเล่นดนตรีเนี่ยสาระสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่การเล่นถูกเล่นผิด มันอยู่ที่ว่าเล่นแล้วมีความสุขหรือเปล่า วันนี้คุณทำให้พวกเรามีความสุขมากนะผมว่ามันไม่เสียแรงทั้งสำหรับตัวเองแล้วก็สำหรับพวกเราด้วยที่ ตัดสินใจในวันนั้นขอบคุณวันนี้ที่พวกคุณมาทำให้เรามีความสุขอีกครั้งครับขอให้โชคดี
ขอบคุณพี่แมวครับ
ครับผม
สิ่งที่เรารู้สึกได้ก็คือว่ามันเป็น groove จังหวะที่ค่อนข้างยากมาก มันมีการร้องที่ต้องคุมในลักษณะของ upbeat มากเลย ถ้าเราร้องแล้วมันไม่ใช่ มันจะหลุดส่วนไปหมดเลยนะคะ ซึ่งคุณก็สามารถที่จะคุมได้นะ ถ้าเป็นส่วนใหญ่ แต่มันอาจจะมีอยู่นิดๆหน่อยๆ ซึ่งมันเป็นเรื่องของตัว รอเรือคำกล้ำหรือตัวทอทหารทอธงอะไรอย่างเงี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นภาพรวมชอบมากทั้งวงเลยอ่ะ ไม่ผิดหวังจริงๆ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครูอ้วนนะครับ น้องๆทำได้ดีมากนะครับแต่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบ final หรือเปล่าเดี๋ยวท้ายรายการรู้กันนะครับตอนนี้พักผ่อนก่อนเลยขอเสียงปรบมือด้วย ผ่านไปแค่หนึ่งวงนะครับ5หนุ่มสุ่มเลือกมานะครับในช่วงต่อไปนะครับอีกหนึ่งวงพร้อมอยู่แล้วนะครับเครื่องแกงหมูกรอบจะมาเล่นในดนตรีแนวไหนและใช้บทเพลงอะไรนะครับเดี๋ยวกลับมาฟังกันครับใน Bao Young Blood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตซีซั่นที่3ในรอบ semi-final
คืนนั้นคืนใด ใจเพ้อฝันคืนและวันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิวล่องลอยแรงลมโบกพออับโชคตกลงกลางทะเลใจ
ขอชื่นชมว่าน้องๆทำได้ดีกว่าครั้งที่แล้วเยอะมากนะครับ
ความคิดสร้างสรรค์ของเขาดีก็แปลกดีเอาทะเลใจมาทำเป็นเพลงร็อกก็ แปลกหู
โครงการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตโดยมูลนิธิคาราบาว เครื่องดื่ม CARABAODANG
ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต